ด่านมิตรภาพไทยลาวเนาะ เปิดแล้วเนาะ ความจริงก็คือมันเปีดแล้วเนาะ กราบสวัสดีสบายดีเนาะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนุ่มนาพากินพาเที่ยว เซิ่งมื้อนี้เนาะ เฮาสิมาเว้าเกี่ยวแก่กับด่านไทยลาวเนาะ และเฮาก็สิมาตอบคำถามที่เฮาเฮ็ดคลิปลงไปก่อน เฮาบอกไปว่าคลิปนั้นเนาะ ด่านมิตรภาพไทยลาวเปีดแล้วเนาะ และมันแม่นความจริงหรือบ่เนาะ และข้อยก็สิมาตอบคำถามเนาะ หลายคนถามเข้ามาเลยมื้อนี้เนาะ ว่าด่านไทยลาวนั้นเปิดหรือยังเนาะ แล้วก็คอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เนาะ ที่เขาคอมเมนต์มาถามข้อยเนาะ ข้อยก็สิได้มาตอบในมื้อนี้เลยเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะ เฮาสิมาเว้าให้ท่านผู้ชมได้ฟังนำกันมื้อนี้เนาะ กะเซิ่งแม่นว่าเนาะ ด่านมิตรภาพไทยลาวเนาะ เปีดแล้วเนาะ ความจริงก็คือมันเปีดแล้วเนาะ มันเปิด ไทยลาวเปิด และกะลาวเวียดนามกะเปิดเนาะ และกะลาวเมียนมาเปิดเนาะ ถือว่าสี่ประเทศที่เปิดไปมาหากันได้เนาะ ที่เปิดแบบขนส่งเนาะ ท่านผู้ชมเข้าใจบ่ ก็คือเขาเปิดให้เฉพาะแต่ขนส่ง ส่งสินค้าไปหากันเนาะ แต่ว่าคนนี่ คนหรือว่านักท่องเที่ยวที่สิไปประเทศนี้และประเทศนี้ ประเทศนั้นๆเนาะ ที่เฮาเว้ามานั่น แม่นไปบ่ได้เนาะ ยังระงับอยู่เนาะ หรือว่าไปได้ ไปเฉพาะแต่พวกที่เขาอนุญาตให้ไปได้ และก็บุคคลสำคัญ บุคคลสำคัญของทางการเนาะ ก็คือไปมาได้ แต่ว่าคนธรรมดาคือเฮาประชาชน หรือว่าแฮงงานเนาะ แฮงงานลาวอยากมาไทย คือแบบนี้เนาะ แม่นบ่ได้เนาะท่านผู้ชม ด่านมิตรภาพแม่นเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดให้แฮงงาน แฮงงานจากต่างประเทศนี่เข้ามา หรือว่านักท่องเที่ยวเนาะ บัตรพาสปอร์ตนี่ก็ยังไปบ่ได้เนาะ ไปไสบ่ได้เนาะ ถือว่าประเทศใดๆกะ บัตรท่องเที่ยวนี่ บัตรพาสปอร์ตนี่ยังไปบ่ได้เนาะท่านผู้ชม ก็คือไปได้เฉพาะแต่ขนส่งเนาะ ขนส่งสินค้า สินค้าที่จะนำเข้าประเทศนั้นๆได้ ก็คือสินค้าจากไทยไปลาวได้ สินค้าจากลาวแม่นไปไทยได้ และก็สินค้าจากเวียดนามมาลาวได้ และก็สินค้าจากลาวไปเวียดนามได้ และก็สินค้าจากประเทศกัมพูเชีย มาลาวได้ และกะลาวไปกัมพูเจียสินค้าเนาะ แม่นได้ ก็คือแบบว่าລົດຂົນສົ່ງເຂົາເນາະ ທີ່ພວກຂົນສົ່ງເຂົາໄປໄດ້ເນາະ ຄືເຮົານີ້ແມ່ນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ພວກບັດນັກທ່ອງທ່ຽວ ຫຼືວ່າພະນັກງານແຮງງານລາວ ຢາກເຂົ້າມາປະເທດໄທນີ້ແມ່ນມາບໍ່ໄດ້ເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ກໍຄືໂຄວິດ ໂລກໂຄວິດນີ້ມັນຍັງບໍ່ຫາຍເປັນປົກກະຕິເນາະ ກໍຄືເຮົາต้องອົດເອົາກ່ອນ. ກໍເຮົາກໍໄດ້ຍິນຂ່າວໆມາເນາະ ວ່າເພິ່ນຊິເປີດໃນປີ 2021 ນີ້ เปิดให้พนักงานเข้ามา กะฟังเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิเป็นเดือนใดเนาะ เฮาได้ยินมาแค่นี้ นี่เนาะ ให้เข้าใจนำกันเนาะ บ่ให้เว้าว่าเฮาเว้าโลโลเลเลเนาะ เฮาก็ได้ข่าวมาแนวนี้เนาะ เฮาก็มาเว้าให้ท่านผู้ชมฟัง ได้ยินจากปากของข้อยเว้าเนาะ ดีกว่าบ่ได้ฟังจากไผเลย ดีกว่าเงียบไปเลยเนาะ ท่านผู้ชม เฮาก็ได้ยินคร่าวๆมาแค่นี้เนาะ บ่มีหยังหลายเนาะ คลิปนี้เฮาก็มาตอบคำถามหลายคนถามเข้ามาเนาะ เพียงส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้ามีหยังเนาะ มีหยังที่น่าสนใจแล้วข้อยสิมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ฟังได้เข้าใจนำกันเนาะท่านผู้ชม เรื่องเกี่ยวแก่กับด่านมิตรภาพไทยลาว ซึ่งคลิปนี้เฮาสิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก่อนอื่นเบิดเนาะ ก่อนข้อยสิจบคลิปก็ขอขอบใจเนาะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ ขอขอบใจ
Sorry ass DJ.